สวัสดีนะทุกคนนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยไปซื้อ <coughs> โซ่เลื่อยมานะครับ ซื้อมา2เส้น เห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมา แต่ทีเนี้ย พอมาใช้แล้วปุ๊บเราก็ตัดไปได้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยจะมาลับคมอ่ะ ไอ้โซ่ มันมีบางฟันนะครับ ที่ว่าตะไบอ่ะกินไม่ได้ ตะไบแทงไม่เข้าเลยครับ แต่บางฟันก็แทงได้ บางฟันนี่ตะไบแทงไม่เข้าเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ผมก็ มือใหม่เหมือนกัน ก็เลยอยากจะ ถามว่า น้าๆเคยเจอกันบ้างไหมครับ บางฟันน่ะแทงปกติ แต่ว่า บางซี่แทงไม่เข้าเลยครับ เหมือนฟันมันแข็งกว่าตะไบหรือเปล่า เนี่ยผมก็ยังงงอยู่ ก็เลย จะลงคลิปถามน้าๆนะครับ ว่ามีวิธีแก้ไขไหม เพราะโซ่ยังใหม่อยู่ ฟันก็ยังเต็มอยู่เสียดาย โอเค ก็เลย เดี๋ยวจะแทงให้ดูนะครับว่ามันไม่กินจริงๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมแทงให้ดู อันนี้แทงได้นะ เดี๋ยวผมจะหาบางซี่ ที่ว่าผมบอกว่ามันแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดู แป๊บนึง เนี่ยซี่น่าจะซี่นี้ นะ ซี่นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็เจอแล้วนะครับไอโซ่ซี่ที่ผมบอกนะครับ เนี่ย มันแทงไม่เข้าครับ ตะไบผมเนี่ยแทงไม่เข้า เดี๋ยว เนี่ยเสียงมันจะรูดไปแบบนี้เลยครับ เนี่ยฟืดแบบนี้เลย ไม่เข้า แต่ว่าซี่อื่นอะเข้านะครับ ซี่อื่นแบบกินแบบนี้เลย นะครับ กินอยู่ เนี่ยเสียงมันจะ แต่ว่าซี่เนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยมันรูด มันลื่น มันลื่นไปเลยนะ เนี่ย ผมก็ เพิ่งเคยเจอนะ ไม่รู้ว่ามีนานาคนไหนเจอบ้างหรือเปล่านะ ก็เลย อยาก จะถามนะว่า จะทำยังไงให้มันหายอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะ ถ้า หรือจะตัดออกเลย เนี่ย คือมันไม่กินนะครับ แล้วก็ตะไบอ่ะเสียเลยนะ ตะไบก็คือ แทบจะเสียไปเลยอ่ะ หลายอันแล้วโดน ผมว่าตอนแรกคิดว่าตะไบไม่คม ไม่ใช่ เป็นที่ฟัน ฟันมันแข็งเกินไป เนี่ย อันนี้กินนิ่มๆเลย นี่ อันนี้อันนึงนะครับ เนี่ย อันนี้อันนึง เนี่ยครับ ไม่เข้าเลยนะ ตะไบอะไปด้วย อันนี้เข้า อันนี้กินเข้าอยู่ เนี่ยครับ ก็เลย ครับ นานะคนไหนเจอแบบนี้ก็ แล้วถ้าแก้ไขได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ขอบคุณครับ